สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel Sensei Gokko หรือว่าเล่นเป็นครูนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องของการจัดหน้านิยายเหมือนเดิม แต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่าเดิมคือเราจะสอนอย่างละเอียดมากขึ้น สอนเก็บงานต่างๆ ให้มันแบบเนียบ perfect เหมือนกับว่านิยายของเราอ่ะเป็นนิยายที่ออกมาจากสำนักพิมพ์ดังๆเล่มหนึ่งเลย ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูไฟล์2ไฟล์นี้กันก่อน ไฟล์นี้เป็นไฟล์นิยายที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนไฟล์อันนี้จะเป็นไฟล์เก่าที่เราใช้ในการอัดคลิปสอนในคราวก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าเรื่องของขอบเนี่ยจะ เท่ากันเป๊ะๆ ตรงนี้สามารถดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าวิธีจัดขอบเนี่ยทำยังไง แล้วเรื่องของความแตกต่างล่ะ อันนี้กับอันนี้มันต่างกันยังไง นี่เลยค่ะ สังเกตที่บรรทัดของแต่ละหน้า อันนี้ทุกหน้าที่ตัดขึ้นหน้าใหม่เนี่ย บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันจะระยะเท่ากันเป๊ะหมดเลยนะคะ เท่ากันเป๊ะๆเลย ใช่ ต่อให้มันอยู่ มันเป็นคำ เป็นประโยคที่ควรจะอยู่ย่อหน้าเดียวกัน มันก็จะตัดขึ้นไปบรรทัดใหม่ให้อยู่ดี ซึ่งตรงข้ามกับคราวก่อน จะเห็นว่านี่บรรทัดนี้หน้านี้สั้นกว่าของหน้านี้ ใช่ไหมคะ มันจะไม่เท่ากันนี่ดูสิ ไม่เท่ากัน เนาะ อันนี้พอเราขึ้น เหมือนกับว่าถ้ามันอยู่ในย่อหน้าเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนมันไม่จบอะ มันก็จะแบบตัดฟึบขึ้นไปทั้งย่อหน้าใหม่เลย วิธีแก้ไขนะคะ ให้เรากดลากคุมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งนิยาย แต่นี้ขอทำให้ดูแค่ ขอลากแค่3หน้าพอเนาะ ขี้เกียจลากทั้งไฟล์ ทีนี้พอเรากดคุมหมดแล้วก็ให้กดคลิกขวาค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ คลิกขวา จากนั้นเลือกคำสั่งพารากราฟ พอเลือกคำสั่งพารากราฟแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้ เนาะ ให้เราเลือกตรงคำว่า line and page breaks เลยนะคะ แล้วจากนั้นให้เราเอาคำสั่งตัวนี้ออกนะคะ จริงๆถ้ามันติ๊กอะไรสักอย่างอยู่เอาออกไปให้หมดเลยก็ได้ นะคะ จริงๆเราไม่ได้เก่ง Word มาก แต่ก็ลองผิดลองถูกดูเอง พอเราเอาออกไปหมดแล้วแบบนี้กดโอเค พอโอเคปุ๊บจะสังเกตได้ว่าจากเมื่อกี้ที่บรรทัดมันไม่เท่ากันเลยอ่ะ ตอนนี้มันมีการตัดแบบ ไอ้ทั้งย่อหน้านี้ตั้งแต่คำว่าฉันไลน์ไปบอกพี่อ่ะ มันจะขึ้นไปอยู่หน้านี้หมดเลย เพราะว่ามันตัดที่ย่อหน้าไง แต่ตอนนี้มันไม่ตัดที่ย่อหน้าแล้ว มันก็จะแบบทุกบรรทัดตรงนี้มันก็จะฟืดเท่ากันหมดเลย ซึ่งตามหลัก หนังสือนิยายแล้วเนี่ย มันควรจะเท่ากันปึ๊บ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 ทุกหน้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันถึงจะสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่จะสอน แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องที่2นะคะ ก็คือการตัดขึ้นหน้าใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำแบบพอจบ1ตอนแล้วเราขึ้นหน้าใหม่ขึ้นขอโทษค่ะ ขึ้นตอนใหม่อย่างเงี้ย เราจะใช้วิธีแบบเหมือน enter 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 รัวๆ เพื่อดันมันไปขึ้นหน้าใหม่ ซึ่งวิธีเนี้ยมันไม่ค่อย work ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดจะแก้ แบบเหมือนพิมพ์อะไรเพิ่มสัก3บรรทัดอย่างเงี้ย สมมุตินะ เห็นปะพอมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงที่หน้าก่อนหน้า หน้าตรงนี้มันจะพังเลย มันจะไม่เท่ากัน แล้วเราก็ต้องไปนั่ง run ใหม่อีก ซึ่งไฟล์อย่างตัวเรื่องใหม่ที่ทำอย่างเงี้ย ต่อให้เรา enter ตึ๊ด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 เห็นไหม ตรงนี้จะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว เพราะว่าเราใช้วิธี break page เอาค่ะ break page ทำยังไง อ่ะ สมมุตินะ เรากดลบอันนี้ออกให้หมดก่อน กดลบปุ๊บ นี่ อ่ะ บทที่1มันจะมาขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเอา cursor มาวางไว้ที่หน้าบทที่1แบบนี้ แล้วจากนั้น ตึ๊บ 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 เลื่อนกล้องนิดนึง ไปที่คำสั่ง layout ค่ะ layout จากนั้นเลือกคำสั่ง break ตรงนี้เห็นไหมคะ break กดเลือก next page นะคะ next page ตึ๊บ ทีเนี้ยมันก็จะไปขึ้นที่อีกหน้าหนึ่งแล้ว ย้ายไปอีกหน้าหนึ่ง ส่วนตรงนี้ไม่ว่าเราจะ enter อะไรยังไง ตรงนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากว่าเราจะพิมพ์เยอะๆๆจนมันดันมาขึ้นหน้าใหม่อย่างเงี้ย ไอ้บทที่ตอนที่1เมื่อกี้มันก็จะเด้งไปที่อีกหน้าหนึ่งแทนนะคะ ส่วนหน้านี้ก็แบบพิมพ์อะไรก็ได้เลยแบบ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ้าว แล้วเท่าทีเนี้ยเราไม่อยากเบรกแล้วอะ หรือเราเบรกผิดอะ เราจะยกเลิกคำสั่งเบรกได้ยังไง ปัญหาที่เราอาจจะเจอก็คือพอเรากดลบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าว แต่ว่ามันไม่ไปอะ มันไม่ยอมไปอีกหน้าหนึ่ง มันกลายเป็นแบบ ลบสิ่งที่อยู่หน้านี้แทน แต่ว่าหน้าเลข1อะ มันไม่ยอมไปตรงเนี้ย วิธีแก้เอาไอ้ break page ออกเนี่ย ให้เรามาที่คำสั่งหน้า Home กดแท็บเมนู Home นะคะ แล้วจากนั้นเราเลือกตัวนี้ นี่เห็นไหม ซูมเข้าไป สัญลักษณ์หน้าตาแปลกๆเนี่ย กด พอเรากดปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบตัวสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีเส้นยึกๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วย ก็ให้เราเนี่ยกดคุม แล้วก็กดลบมันทิ้งไป อย่างนี้นะคะ ไอตัวที่เราเบรกไว้มันก็จะกลับมาเชื่อมติดกันเหมือนเดิมได้แล้ว ทีเนี้ยมันก็จะมีบางฟังก์ชันที่เหมือนกดไม่ได้ เรามาดูที่ไฟล์ตัวใหม่นี้ เรื่องของบางคนมันก็จะมี มันก็จะไม่ใช่แค่เส้นยึกๆที่โผล่ขึ้นมา มันจะมีคำว่า section break เนี่ยขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลย ทีเนี้ย บางครั้งอะถ้าเราไปกดคุมอย่างเงี้ยมันก็จะคุมไม่ได้นะคะ ให้เราแบบกดตั้งแต่แบบ คำก่อนหน้าคุม เนี่ยตั้งแต่ไอ้คำว่าบทที่2อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็กดคุมลากมาตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็กดลบ มันถึงจะได้เนาะ บางคนเหมือนแบบมันคุมเท่าไหร่ก็คุมไม่ได้แล้วมันก็ลบไม่ไปไง ก็คือให้ไปคุมมาตั้งแต่คำก่อนหน้าเลย หรืออีกวิธีหนึ่งก่อนหน้านี้เคยเจอเคสที่แบบว่าไม่ว่าจะกดคุมจากอันนี้มายังไงมันก็ไม่คุม section break ให้อะแบบเหมือนแก้ไม่ได้ อันนี้ก็บอกไว้เป็นทางแก้นะคะว่าถ้าเจอเคสที่แบบไม่ว่ายังไงก็กดคุมไม่ได้เนี่ย ให้เรากลับมาที่คำแถบเมนู layout นะคะ ไปที่ เบรกเหมือนเดิม แล้วเรากดคำสั่งอันนี้ก็ได้ continuous เรากดมาปุ๊บมันจะมี2คำสั่งซ้อนกันละ ทีเนี้ยพอมันมี2คำสั่งซ้อนกันอะอยู่ๆมันจะคุมของมันได้เอง แล้วพอเราลบปุ๊บ อันนี้ก็จะกลับขึ้นมาเป็นหน้าติดกันเหมือนเดิม แค่นี้เองค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่อยากจะสอนเพิ่มเติม อันนี้ถ้าเป็นคนที่ทำ E-book เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าหากว่าจะนำไปตีพิมพ์เป็นรูปเล่มแล้ว ข้อควรระวังเลยก็คือเรื่องของ เลขหน้าค่ะ การจัดวางเลขหน้า หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าสมมุติว่า หน้านั้นๆ นี่เลขหน้าอยู่ซ้ายเพราะเป็นหน้าฝั่งซ้าย นามปากกาอยู่ซ้ายเพราะเป็นหน้าฝั่งซ้าย และ อันนี้หน้าขวาตัวเลขหน้าก็ต้องอยู่ฝั่งขวา และชื่อเรื่องก็ต้องอยู่ฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นเล่มตัวอย่างของเราเองนะคะ ที่ทางโรงพิมพ์เขาส่งมาให้ดู เนาะ ก็จะสังเกตได้ว่าของเราเนี่ย ความผิดพลาดแรกเลยก็คืออีเลขหน้ามันจะมาอยู่ตรงมุมแบบนี้ไม่ได้มันผิดนะคะ มันควรจะอยู่คนละฝั่งกันเนาะเพื่อความสวยงาม หรือถ้า เอาง่ายนะ เอาวันไว้ตรงกลางเลยก็ได้ อันนี้จะไม่มีปัญหา วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมคลิปของ Sensei Gokko ไว้ครั้งหน้าเราจะสอนทำเล่มจริงๆเลย เพื่อส่งลงพิมพ์และตีพิมพ์นะคะ รายละเอียดไว้คุยกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.